อะไรวะเนี่ย มันบั๊กเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ เฮ้ยจริงปะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ของจริง
ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของบั๊กเรจูกันนะครับผมว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงกับการที่อยู่ดีๆมันมีบั๊กเข้ามาหรือมันเป็นโปรวะ มันแฮกเกอร์หรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมสรุปให้ฟังเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แฮกเกอร์นะครับผมนะมันก็คือเป็นเรื่องของบั๊กของเกมที่มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดนั่นเองนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแต่ว่าผมไม่ได้สอนนะครับผมไม่ได้สอนนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้แบบเป็น skill ปกติก่อนนะครับนี่อันนี้ผมเล่นในโหมดโซโล่นะครับผมเดี๋ยวทุกคนดูนะพอผมใช้ skill ปกติเนี่ยดูนะครับผมวงกลมแม่งยังอยู่เลยอะนะวงกลมมันยังอยู่เลยอะอันนี้คือแบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นกึ่งบั๊กแล้วนะครับผมปกติมันก็ไม่อยู่นานขนาดนี้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกทีหนึ่งนะไม่ต้องรีบนะครับผมแต่คลิปนี้บอกออกตัวนะครับไม่ได้แนะนำและไม่ได้สอนนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมบอกเลยว่าบั๊กนี้แม่งเฮงซวยนะครับผมผมใช้อีกทีนะครับผมเฮงซวยยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะครับโอเคเห็นไหมวงกลมก็จะอยู่นานเห็นไหมตึ๊กแต่มันก็ไม่ใช่บั๊กอมตะนะครับผมอันนี้ไม่ใช่บั๊กอมตะแต่มันจะอยู่นานเห็นไหมโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ
คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียน ID เกมมากกว่า 100 คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง 100% ค่ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน 100%และแน่นอนมี ID ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
เอาละครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองใช้บั๊กนะครับผมที่เขาว่ามันเป็นบั๊กอมตะนั่นเองนะแต่ว่าไม่ได้สอนนะครับผมจะตัดภาพนะ โอเค เรียบร้อยฮะอันนี้สังเกตไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรที่ต่างกับจากเดิม ประมาณนั้นนะครับผมมีอะไรที่ต่างจากเดิมนะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่าอย่างเงี้ยวงกลมมันก็หายไปสังเกตไหมแล้วเราไม่ได้เป็นอมตะด้วยนะที่ผมทำไม่ได้เป็นอมตะด้วยนะครับ โอเค มีอะไรที่ต่างกันออกไปไหมฮะมีอะไรที่ต่างออกไปไหมโอเคเดี๋ยวผมใช้อีกทีนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ดูนะ คือคลิปนี้ทำเพื่อบอกว่ามันไม่ใช่โปรนะครับผมมันเป็นบั๊กนะซึ่งเกมมันก็ต้องแก้ไขนะ โอเค มีอะไรเปลี่ยนไหมฮะ สังเกตง่ายๆเลยที่ผมสรุปให้ฟังก็คือเราสามารถเดินออกนอกวงกลมได้ ถูกไหมคือปกติวงกลมมันจะต้องหายก่อนถูกไหมอันนี้เราสามารถเดินออกนอกวงกลมได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นบั๊กกันนะ นะครับผม ซึ่งโอเค เห็นไหม ทำยังไงไม่บอกนะครับผมแต่คืออย่าไปทำเลยฮะแล้วก็จริงๆมันมีผลกับเกมมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผม ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ID ผมนะ อันนี้ผมแค่มา test ก่อนนะครับผมว่ามันไม่ใช่โปรนะมันเป็นบั๊กนะครับผมแต่ผมไม่ได้ทำติด 100% นะ คือมันก็เนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นไงแต่ในเงื่อนไขของการทำให้ติดเลยเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมแบบใช้ได้เลยอะไรเงี้ยผมไม่รู้แต่อันนี้เป็นเงื่อนไขของการใช้บั๊กเลยนะครับผมก็คือสังเกตไหมฮะ แต่ว่าอย่าไปทำนะครับผมสำหรับใครที่รู้ก็อย่ามาคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องมาแนะนำกันนะ นี่ครับผมเห็นไหม แต่ไม่ได้สอนนะครับผมเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าโอ้โหพี่ต้อทำคลิปนี้แม่มึงสอนปะเนี่ยบอกไม่ใช่นะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นกับบอทอีกโหมดหนึ่งฮะ โอเคครับโหมดนี้จะเป็นโหมดเรื่องของโซโล่ไม่ใช่ขอไปเป็นโหมดสร้างห้องนะครับผมใกล้เคียง rank มากที่สุดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ID ผมนะครับผมบอกเลยว่ามีผลเสียต่อ ID มากเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มใช้ดูนะครับผม เห็นไหมเราเดินออกจากวงแล้วนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะดูดิดูเพื่อนเราแม่งได้รับอันนี้ส่งไปด้วย <laughs> เป็นไปได้ไงว่ามันเป็นบอทนะครับผมนะได้รับอันนี้ส่งไปด้วย <laughs> โอเคเห็นไหมผมไม่เป็นอมตะนะครับผมไม่เป็นอมตะนะหมายความว่าทริคของผมนั้นก็ไม่ได้เป็นอมตะนะครับผมโอเคแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของบั๊กนั่นเองนะครับจุดเริ่มต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรจูนะครับผมโอเคอันนี้ เรียบร้อยรอบนี้ผมใช้แม่งแจ้งเตือน โอเคครับเดี๋ยวใช้กันอีกนะลองใช้กันอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นี่เรียบร้อยครับผมแจ้งเตือนอีก เอาใหม่นะครับผม โอเคอันนี้ผมเล่นเป็นโหมดสร้างห้องนะครับนี่สร้างห้องนะ โอ้โหเรียบร้อยอะ <laughs> นี่คือผลเสียครับผม ผลเสียของ ID ก็คือมันตรวจจับเจอนะว่าผมใช้บั๊กนะครับผมและนี่คือผลของเวรกรรมอะ เอาละครับเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปนิดนึงนะครับผมนะก็ออกตัวก่อนนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อมาสอนหรือมาแนะนำอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้สอนนะแต่ผมแค่มาบอกว่ามันเป็น glitch นะครับผมหรือมันเป็นเขาเรียกว่าบั๊กนะครับผมที่ทุเรศเฮงซวยมากๆเลยนะครับผมนะที่แบบเราเจอกันใน rank ดังนั้นก็สบายใจไปเปลาะหนึ่งว่ามันไม่ใช่โปรนะครับผมทีนี้พอมันไม่ใช่โปรเนี่ยปัญหาเกิดเลยเพราะมันเป็นบั๊กนะครับผมนะแต่ว่าผมได้ทดลองใช้แล้วนะครับผมมันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่า ID ผมเนี่ยมันก็ขึ้นเตือนนะครับผมตอนแรกมันขึ้นเตือนก่อนตอนแรกที่ผมใช้นะมันขึ้นเตือนก่อนพอตอนหลังผมไปใช้อีกรอบหนึ่งนะครับผมผลปรากฏว่ามันขึ้นเลยว่าถ้าเกิดคุณยังใช้อยู่มันจะระงับ ID เลยนะครับผมดังนั้นมันมีผลเสียมากๆสำหรับใครที่จะใช้บั๊กนี้หรือรู้วิธีใช้ดังนั้นอย่าคอมเมนต์วิธีใช้มานะครับผมอาจจะแบนเลยนะครับผมนะต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่แนะนำไม่สนับสนุนเลยแต่คลิปนี้ทำเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นบั๊กนะครับผมมันไม่ใช่โปรดังนั้นก็เกิดปัญหาที่ว่าตัวเกม มันจะต้องรีบแก้ไขสำหรับบั๊กนี้นะครับผมแต่ว่าข้อเสียมันมีนะครับผมเพราะผมใช้อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะแบนผมนั่นเองนะทำให้ผมไปเจอกับบอทเกือบ10 ตาเนี่ยดังนั้นไม่คุ้มที่จะใช้บั๊กนี้เลยนะครับผมนะ ผมแนะนำด้วยความหวังดีนะครับผมเล่นกันอย่างถูกกฎอย่างถูกระเบียบนะครับผมคลิปนี้ทำเพื่อความรู้และความกระจ่างและข้อดีข้อเสียของการใช้ทำให้คนไม่กล้าใช้นะครับผมอันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ของผมนะไม่ได้ทำเพื่อ จะให้มันเล่นทริคนี้ไม่ใช่นะครับผมโอเคนะแล้วก็ไม่ได้สอนด้วยไม่ได้แนะนำดังนั้นคอมเมนต์มาอย่างสุภาพเรียบร้อยนะครับผมนะเป็นความรู้เฉยๆดังนั้นอย่าซีเรียสให้มันมากนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเผื่อทุกคนจะได้ความรู้ตรงนี้และก็อย่าไปใช้มันนะครับผมเพราะเดี๋ยวโดนแบนนะเพราะผมโดนไปแล้วนะครับผมสุดท้ายมันจะระงับ account ด้วยนะครับผมอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ ถ้าได้ความรู้คอมเมนต์หรือ Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม